ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับงานวันนี้ค่ะกิจกรรมอัดแน่นจัดเต็มตลอดทั้งวันเลยนะคะ ช่วงแรกนี้คือเดี๋ยวแอนก็จะเดินพาทุกท่านไปชิมแต่ละร้านก่อนนะคะว่าในบรรยากาศงานของเราเนี่ยวันนี้ร้านไหนนะคะมีเมนูเด็ดอะไรมาให้คุณลูกค้าได้ชิมกันบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมีกิจกรรมค่ะใครเป็นแฟนคลับพี่ตุ๊กกี้เราเจอได้เลยบ่ายโมงตรงสิบสามนาฬิกาวันนี้พี่ตุ๊กกี้จะมาพร้อมกับเมนูห้าดาวมาสาธิตนะคะเมนูความอร่อยบนเวทีแห่งนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะสิบห้านาฬิกาใครมาคะบ่ายสาม เออไรอันลูกชายแห่งชาติมากับน้องฟอร์มนะคะอ่าไรอันกับน้องฟอร์มกับไมโอมี่นั่นเองมาเจอแฟนคลับทุกท่านอย่างแน่นอน แล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น The Girl มงลงไมค์ค่ะมาที่นี่อีกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นโอ้โหเยอะมากกิจกรรมวันนี้อัดแน่นจัดเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เดี๋ยวตามมาด้านล่างกันเลยเราจะเริ่มกันที่ เราจะเริ่มกันที่โซนฝั่งถ้าหันหน้าเข้าเวทีฝั่งขวาเนาะหันหน้าเข้าเวทีฝั่งขวา แต่ตอนนี้ใครที่กำลังจะไปล่าสิทธิ์บัตรกำนัลหนึ่งร้อยบาทนะคะต้องขออภัย ตอนนี้สิทธิ์ของเราเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ สิทธิ์สำหรับการรับบัตรกำนัลหนึ่งร้อยบาท ที่ซื้อสินค้าในงานครบห้าร้อยจะได้บัตรกำนัลหนึ่งร้อยบาท เรียนประชาสัมพันธ์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าสิทธิ์เต็มเรียบร้อยเนื่องจากวันนี้เราได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเลย โอ้โห เต็มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยว่า วันนี้คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านมากันอย่างคับคั่งจริง ๆ คนเยอะจริงๆสิทธิ์ก็เลยเต็มไวมากๆเลยนะคะ เอาละเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูกันที่ร้านแรกเลยค่ะ ร้านนี้กับ เหลี่ยวเลี่ยงเซ็งถูกไหมเหลี่ยวเลี่ยงเซ็งถูกยังคุณ เลี่ยวเหลี่ยงเซ็งอ่ะใหม่เรามาเรามาแข่งขันกันมาอ่านที่ร้านกันดีกว่า